สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำเพจเติมเกม ROV ใครอยากเติมเกมถูกๆ ลดมากถึง 30% จากราคา 500 ลดเหลือ 375 บาท ทักไปที่เพจนี้เลยครับ Inback M Thailand เพจเติมเกมที่ดีที่สุดในไทย เปิดบริการมาแล้ว 9 ปี เพจแท้ต้องมียอดไลค์ 400,000 คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ฮัลโหลโจโจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับสกินยากุซ่าแก๊กนั่นเองนะครับผมมาแล้วเนาะส่วนกิจกรรมนะครับผมนะเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงมีวิธีการรับยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคสกินแก๊กนะครับผมนะหน้าตาเดี๋ยวผมจะพาไปดูโอเคนะครับผมนะสกินแก๊กนะครับผมนะก็อยู่ที่สกินระดับ Limited นะครับผมนะนี่เป็นยากุซ่าแก๊กนั่นเองนะครับผมนี่สกินเรียบร้อยนะครับการเปิดตัวก็ปกตินะครับผมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ไม่รู้ว่า skill ข้างในนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับสกินนี้นะครับผมนะเพื่อนๆฟังดีๆนะครับว่าสามารถรับได้ฟรีทุกคนยกเซิร์ฟนะครับผมนะเป็นสกิน limited ด้วยนะครับแล้วบอกเลยว่าค่อนข้างจะสวยมากๆเนาะส่วนภารกิจนะครับผมนะก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมนี่โอเคมันจะอยู่แถวๆนี้แหละนี่นะครับผมนะภารกิจก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ ROV เย็นนี้เจอกันนะครับผมนะเพื่อนๆกดไปเนาะนี่มันก็จะมีภารกิจย่อยอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับรับเข็มกลัดเย็นนี้เจอกันเพิ่มอีก 2 อันฟรีนะครับผมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเมื่อเล่นโหมด 5v5 หรือโหมดจัดอันดับนะครับ4โมงถึง2ทุ่มเป็นต้นไปโอ้ยใจเย็น4โมงถึง2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมนี่เดี๋ยวเราก็ login เราก็จะได้แล้วนะครับผมนะ1อันเนาะโอเคเดี๋ยวผมกด login ไปก่อนนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับจะได้1อันแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็คือการ drop ของเขานั่นเองนะครับผมนะก็1อันนะครับสามารถแลกเพชรได้25อันนะครับผมนะ6อันสามารถแลกได้แลกคัมภีร์ทั่วไปได้10อันนะครับผมนะส่วน12อันก็สามารถแลกกล่องชิ้นส่วน rune ได้ 1,000 ชิ้นส่วนนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สกินของแก๊กนะครับเพื่อนๆก็ต้องเก็บให้ครบ27 21 เข็มกลัดนั่นเองนะครับผมนะถึงจะได้สกินแก๊กตัวนี้นะครับผมนะวิธีการรับง่ายมากๆนะครับผมนะส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือเป็นการเล่นปกติโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีการนะครับผมนะเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมพี่มี5อันแล้วนะครับผมนะสำหรับสกินแก๊กตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาขึ้นรูปให้ดูเนาะนี่ ROV นะครับเย็นนี้เจอกันนะครับสะสมเข็มกลัดเย็นนี้นะครับ login รับ1อันนะครับผมนะเล่นในโหมด 5v5 หรือจัดอันดับนะครับผมนะรับเพิ่มนะครับผมนะเป็นอีก2อันนะครับผมนะแต่ว่าเข็มกลัดเนี่ยเพื่อนๆบางคนถ้าเกิดสมมุติว่าไม่อยากเล่นหรืออะไรเราสามารถซื้อได้ด้วยนะครับผมนะในร้านค้าตรงนี้เนาะนี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ร้านค้านะครับแนะนำนะครับผมแล้วก็นี่นะครับเป็นเข็มกลัดเย็นนี้เจอกันนะครับวันละราคาก็19คูปองนะแต่สำหรับสายฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะก็ต่อไปนะครับผมนะก็นี่เห็นปะ สามารถนำเข็มกลัดมาแลกของรางวัลได้ดังนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วเนาะก็จะมีเพชรแดงคัมภีร์ทั่วไปชิ้นส่วน rune แล้วก็ skin ของ Grakk นั่นเองนะครับผมนะนี่ส่วนการทำภารกิจนะครับเพื่อนๆฟังดีๆเนาะก็ทำภารกิจได้เฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับผมนะเวลา4โมงถึง2ทุ่มเท่านั้นนะครับผมนะเพื่อนๆฟังไม่ผิดเนาะ4โมงถึง2ทุ่มเพื่อนๆสามารถเล่นไปเลยผมเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะ drop ทุกครั้งที่เราเล่นจบนั่นเองนะครับผมนะผมได้ทดลองไปเล่นมาแล้วเนาะผมได้ทดลองไปเล่นมาแล้วเนาะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะได้คือผมไปลองมาแล้ว2ครั้งนะครับแต่ไม่รู้ว่าครั้งที่3ครั้งที่4มันจะได้หรือเปล่าใครที่ได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนภารกิจเนาะมันจะมีตั้งแต่วันที่24ถึง28นี้คือครั้งแรกนะครับแล้วก็ภารกิจ section ที่2นะครับก็คือ31ถึงวันที่4นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะก็คือวันที่7ถึงวันที่11นั่นเองนะครับผมนะก็จะแบ่งเป็น3ช่วงเวลาเนาะก็คือจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์อะไรประมาณเนี้ยแต่สำหรับบางคนนะครับผมนะที่ขยันเล่นนะครับผมนะเราสามารถได้รับ skin Grakk วันเดียวได้เลยนะครับผมนะสำหรับบางคนที่ขยันเล่นมากๆนะครับผมเนาะเพราะว่า skin Grakk นะครับผมนะมันใช้21เหรียญ21เข็มกลัดนะครับในการเก็บเนาะแต่เมื่อกี้ผมลองไปเล่นมาแล้ว2เกมนะครับมันก็ drop ทั้ง2เกมเลยแต่ผมไม่รู้ว่าเกมที่3มันจะ drop หรือเปล่าเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามัน drop เรื่อยๆนะครับเราสามารถได้รับ skin Grakk ภายในวันเดียวได้นะครับผมอันนี้เกิดสมมุติว่าข้อมูลที่ผมพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะว่าผมไม่รู้นะครับว่าวันหนึ่งอ่ะมันสามารถเล่นแล้วได้เข็มกลัดเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันรับเข็มกลัดคูณ2เมื่อเล่นโหมด 5v5 ก็น่าจะเราเล่นกี่ตาสมมุติเล่น10ตาเราก็ได้เท่าไหร่แล้วทุกคนได้20เหรียญนะครับบวกกับไอ้ login 1วันก็ครบแล้วนะครับผมนะ21เหรียญเนาะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามาเล่นได้เรื่อยๆเพื่อนๆก็เล่นวันเดียวนะครับผมให้ครบ10ตานะครับผมนะไม่จำเป็นต้องลง rank ก็ได้เนาะไปเล่นโหมด 5v5 ธรรมดาก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้และ skin Grakk ตัวนี้แบบฟรีๆถาวรในวันเดียวนะครับผมนะส่วนบางคนเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่า skin Grakk วิธีการได้รับเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะเพราะว่าผมอัดตอนที่ผมเล่นไว้ด้วยเนาะเพื่อให้เพื่อนๆมารับชมกันนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับผมว่ามันจะ drop ยังไงแล้วก็เล่นยังไงนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
An enemy has been defeated. Victory!
โอเคนะครับผมนะการ drop เข็มกลัดนะครับผมนะก็จะเป็นดังคลิปที่ผมเอามาลงเลยนะครับผมนะก็เพื่อนๆเล่นให้จบมันก็จะได้เข็มกลัด2อันนะครับเพื่อที่ผมอัดเนี่ยคือตาที่2แล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าตาที่3มันได้อยู่หรือเปล่าใครที่ได้แล้วหรือยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปส่วนเดี๋ยวเราพูดก่อนเลยเนาะก็ skin Grakk นะครับผมนั้นก็กิจกรรมก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สายฟรีสามารถรับได้นั่นเองนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องสายเติมที่เขามีขายเพราะบางคนเขาก็ไม่อยากเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับสายเติมเนาะแต่สายฟรีก็ขยันเล่นหน่อยนะครับเพราะว่า skin นี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ rare ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น skin ระดับ limited นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะเป็น skin ใหม่นั่นเองนะครับผมนะมาอีกแล้วเนาะเตรียมพบกับ skin ใหม่ของผู้นำแห่ง Shadow Hand นะครับผมนะเร็วๆนี้เนาะ เพื่อนๆคิดว่าสกินตัวนี้เป็นของตัวอะไรครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเนาะนี่นะครับผมนะเตรียมพบกับสกินใหม่ของหัวหน้านะครับ Shadow Hand นะครับผมนะสกินนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นสกินของคิวเลนหรือเปล่านะครับผมแต่เกิดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าสกินคิวเลนนะครับของช่อง King of Boss นะครับผมนะได้อัปเดตโมเดลหรือว่าอะไรมาค่อนข้างจะนานมากๆแล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะขอเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยืมเครดิตของเขามาให้ดูท้ายคลิปด้วยนะครับผมว่าสกินของคิวเลนตัวนี้สวยยังไงนะครับผมแล้วก็เท่ขนาดไหนนั่นเองเนาะสกินนี้ผมมองว่าน่าจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมนะไม่รู้ว่าอาจจะมาในรูปแบบเขาเรียกไงรูปแบบแบบว่า500เพื่อการันตีก็ได้นะครับอันนี้ผมเดานะ <laughs> ว่า500การันตีเหมือนพวกสกินไวเลตแล้วก็สกินของซิลอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะแต่นี่ก็อยู่ที่ GM นะครับผมนะว่าจะให้ประมาณไหนเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะมาพูดประมาณนี้นะครับมารีวิวกิจกรรมสายฟรีของสกินยากุซ่าแก๊กระดับ Limited นั่นเองนะครับผมว่าวันเดียวเราก็สามารถรับได้นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มีจำกัดในการเล่นเนาะโอเคนะครับสำหรับใครที่ได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็สกินใหม่ของคิวเลนเดี๋ยวเราจะไปดูท้ายคลิปกันนะครับผมว่ามันเท่และสวยขนาดไหนเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going. I don't want no fake love, I want the real stuff.